พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่ธรรมนาวาวัง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่ธรรมนาวาวังณอาคารมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระราชฐานะพุทธมามกะและองค์อัครศาสนูปถัมภก ได้ทรงบำเพ็ญเพียรพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันมีพระธรรมที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้เป็นหลักอันมั่นคงให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ประจักษ์และตระหนักถึงความจริงอันเที่ยงแท้ด้วยตนเอง ธรรมนาวาวังคือแนวทางการปฏิบัติซึ่งได้น้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงประกาศไว้มาศึกษาและปฏิบัติด้วยตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธธรรมว่าเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาอันจะนำมาซึ่งความพ้นทุกข์ หลักสูตรปูทางสู่ธรรมนาวาวังที่จัดขึ้นในครั้งนี้จะอำนวยประโยชน์แก่การประกอบกรณียกิจของพระสงฆ์ทั้งในการศึกษาปฏิบัติและเผยแผ่หลักธรรมในพระพุทธศาสนาอย่างถูกตรงและการน้อมนำให้พุทธศาสนิกชนมีความเข้าใจในหลักธรรมอย่างชัดเจนถูกต้องปฏิบัติตามหลักธรรมได้ตามภาวะฐานะแห่งตนให้บังเกิดผลเป็นความสุขความเจริญแก่ตนเองและสังคมประเทศชาติสืบต่อไป ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวังซึ่งประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่พระราชทานเป็นธรรมทานโดยมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติแก่พุทธบริษัทและประชาชนทุกหมู่เหล่าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาตาปิตุบูชาอาจริยบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งนี้สามารถเข้าชมและดาวน์โหลดหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ อีบุ๊กธรรมนาวาวังได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สองและชั้นที่สามเป็นวันที่สอง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยที่อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์หอประชุมกองทัพเรือ ในวันนี้มีพระภิกษุสงฆ์เข้ารับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่สองและชั้นที่สามรวม สี่สิบเจ็ด รูปและมีผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สองจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบสอง คนผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สามจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน ผู้ที่ได้รับการพิจารณาเหรียญกาชาดสมนาคุณแต่ละชั้นนั้นเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเกิดผลปรากฏเป็นที่ประจักษ์โดยส่วนรวมและประเทศชาติ องคมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานกปร.กรมชลประทานกรมอุตุนิยมวิทยากรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนประชุมเพื่อติดตามสภาพอากาศและประเมินสถานการณ์น้ำภาพรวมเนื่องจากมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแล้วหลายจังหวัดโดยเฉพาะในภาคเหนือได้แก่เชียงรายเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนจากพายุดีเปรสชันยางิในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาทำให้เกิดฝนตกหนักกว่า สองร้อย มิลลิเมตรส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแม่น้ำอิงแม่น้ำสายแม่น้ำกกแม่น้ำจันเข้าท่วมพื้นที่อำเภอแม่สายอำเภอแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพญาเมงรายอำเภอขุนตาลและอำเภอเทิง และจากการคาดการณ์สภาพอากาศและสถานการณ์น้ำพบว่าหลายพื้นที่มีแนวโน้มจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ กรมชลประทานได้เร่งพร่องน้ำในอ่างควบคู่ไปกับการใช้พื้นที่หน่วงน้ำเพื่อชะลอการไหลเตรียมพร้อมเครื่องเครื่องจักรกลเครื่องมือและบุคลากร รวมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานให้พร้อมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ส่วนที่จังหวัดเชียงรายได้เร่งระบายน้ำลงสู่คลองต่างๆเพื่อระบายลงสู่แม่น้ำโขงปัจจุบันระดับน้ำลดลงกลับเข้าสู่ตลิ่งแล้ว ส่วนสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทได้ลดระดับการระบายน้ำลงให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำจากทางตอนบนที่ไหลลงมาสมทบ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้เชิญถุงยางชีพและสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและเพชรบูรณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพพร้อมสิ่งของพระราชทานเพื่อมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสัก ประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทานห้าร้อยชุดและกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านสามร้อยชุด ในปีนี้อำเภอหล่มสักประสบอุทกภัยสามครั้งครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมได้รับผลกระทบห้าตำบลผู้ประสบภัย หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนครั้งที่สองเมื่อวันที่ ห้าถึงแปด สิงหาคมได้รับผลกระทบสามตำบลเจ็ดหมู่บ้านผู้ประสบภัย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ครัวเรือนครั้งที่สามวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมได้รับผลกระทบห้าตำบลผู้ประสบภัยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือนการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนเป็นล้นพ้น และที่วัดท่าเกยตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพพร้อมสิ่งของพระราชทานเพื่อมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในอำเภอสวรรคโลกประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทานห้าร้อยชุดและกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านสามร้อยชุด อำเภอสวรรคโลกเกิดสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นมามีประชาชนเดือดร้อน แปด ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม รายขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วอยู่ระหว่างการฟื้นฟูเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ช่วงนี้ดูข่าวสารในต่างประเทศนะคะ โดยบริษัทผลิตเครื่อง